สัมมาทิฐิในแง่การรับ หลักคำสอนบางข้อที่เรายังพิสูจน์ไม่ได้เช่นเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด คือคนสมัยใหม่นี่จะ หลายคนไม่เอาละเรื่องเวียนว่ายตายเกิด แต่ว่าไอ้เรื่องปฏิบัติเรื่องการ การฝึกจิตให้สงบอะไรเนี่ยเอาอยู่ แล้วถ้าเราเชื่อไว้ก่อน เชื่ออย่าง ด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนว่าจะมีหรือไม่มีก็ไม่รู้หรอก แต่เราไว้ใจพุทธเจ้าไว้ก่อน เหมือนทฤษฎี ในทางฟิสิกส์ ที่เรายังไม่สาไม่สามารถพิสูจน์ได้แล้วก็เชื่อ ไอน์สไตน์ไว้ก่อน ไว้ใจในปัญญาของไอน์สไตน์ไว้ก่อน ก็ไม่ได้ถือว่างมงาย ทีนี้ถ้าเราเชื่อไว้แล้วมีประโยชน์ยังไง มันเปลี่ยนมุมมองนะ ใช่ไหมถ้าเอาไม่เอาเรื่องเวียนว่ายตายเกิดเอาชาตินี้ก็พอแล้ว การโกงเงินเนี่ย มันรู้สึกได้กำไรนะ อันนี้ถ้าเราคิดอย่างนี้ซึ่งหลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นจริงนะ มันได้กำไรอะไรฮะ มันก็ต้องกำไรในระยะสั้น สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ได้สะดวกสบาย อาจจะมีสิทธิ์ ใช้แบรนด์เนมเยอะแยะ ดื่มเหล้าไวน์ขวดละหมื่นบาท ภูมิใจตัวเอง ว่า ใช้ชีวิตระดับนี้ แต่ตายแล้วไปไหน แต่ไม่ใช่ว่า สุขสบาย มีรส มี รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ ถูกใจมากๆ สามสิบสี่สิบ ปี เป็นก็ไม่ใช่ว่าขาดทุนแบบ ทุกข์ทรมาน ยี่สิบสามสิบ ปีนะ เป็นพันล้านปี ถ้ามองในแง่ของการเวียนว่ายตายเกิด การสละความสุจริต เพื่อเอาเงินเอาทอง มันเป็นความโง่เขลาอย่างที่สุดเลยนะ แต่เพราะไม่รู้ ไม่ไม่คิดดีกว่า มันจึงกล้าทำ หลายเรื่องในการทำความชั่วนะ คนก็อยู่ได้เพราะไม่ถาม ไม่อยากจะรู้ ไม่อยากจะคิด โกงเงินมาโกงอะไรก็เบียดเบียนคนอื่น ก็ทำวิธีแบบไม่คิด แต่กรรมมันไม่ได้ ไม่ได้ ระงับได้ง่ายๆอย่างนี้